อาจจะต้องพิจารณา <chuckles> เลือกเล่นกีฬานิดนึงอย่างตอนนี้ถามว่า
ประเภท
45 แล้วจะให้ไก่ไปเล่นยกน้ำหนักอันนี้ไก่ต้องคิดเยอะว่าเอ๊ะจะคุ้มค่ายาหรือเปล่า <chuckles> อาจจะต้องคิดเยอะหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่าเอ้ยตอนนี้ลองไปเล่นกอล์ฟดูไหม
<chuckles>
อันนี้อาจจะมีความเป็นไปได้นะอะไรอย่างเงี้ยลองไปตีกอล์ฟไหมเรามีในเรื่องของทักษะกีฬาอยู่แล้วอาจจะมีความเป็นไปได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ย
อา
เราอยากจะลองเล่นกีฬาสักหนึ่งอย่างอะไรเงี้ยก็แค่ว่าลองเลือกแล้วก็ ลองดูได้อย่างเช่นแกยกตัวอย่างเนาะเดี๋ยวปัจจุบันนี้เราจะเห็นในยิมฟิตเนสจะมี CrossFit
อา
จะมีการยกน้ำหนักคล้ายๆกีฬายกน้ำหนักเลยซึ่งเขาก็ ซ้อม CrossFit ด้วยแล้วก็เล่น weight ไปด้วยวันหนึ่งสมาคมกีฬายกน้ำหนักก็บอกว่าอ๋อมีการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์ประเทศไทย open สำหรับทุกคนเข้าร่วมการแข่งขัน
ค่ะ อืม
ชมรม CrossFit ของฟิตเนสเนี้ยก็
ไปจอย
ไปสมัครไปจอย
<chuckles>
สนุกแล้วเผลอๆบางทีได้เหรียญ
อา